ผมได้รับการโอ้อวดคุยโม้โอ้อวดจากหน่วยงานของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ แล้วก็หน่วยงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ได้มีการพูดคุยถึง คุณแดงดวงฤทัยนะ ซึ่งคุณแดงดวงฤทัยเนี่ยนะครับ มีการพูดถึงนะว่าเป็นเลขาของคุณหญิงอ้อ นะครับนายหญิงของบ้านจันทร์ส่องหล้าอันนี้จริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตำรวจ ระดับผู้การของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์แล้วก็รองผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวมทั้งผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยได้มีการพูดคุยถึงว่า backup ที่มีการได้รับการเลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้การนะครับของไซเบอร์ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากคุณแดงดวงฤทัยซึ่งมีตัวตนจริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคำที่มีการโอ้อวดอยู่ในวงการตำรวจกันว่าคุณแดงดวงฤทัยนะครับเป็นเลขาของคุณหญิงอ้อหรือคุณหญิงพจมานชินวัตรนะครับนะท่านจะทราบหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ผมกราบเรียนคุณหญิงด้วยความเคารพนะครับว่าขบวนการเหล่านี้นะครับมีการแอบอ้างว่าได้รับการสนับสนุนจากคุณแดงดวงฤทัยนะสนับสนุนให้เป็นใหญ่เป็นโตซึ่งพวกที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้การนะครับคุณดูมาฝากเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าการนำชื่อนะครับว่าเป็นเลขาของคุณหญิงอ้อนะครับซึ่งอยู่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ยมา ในการวิ่งเต้นนะครับโยกย้ายข้าราชการตำรวจเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคุณหญิงได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือประวัติของคนพวกนี้นะครับที่ได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้การอยู่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับลองไปเช็คได้ว่าคนที่ชื่อผู้การก้อนเนี่ยนะครับมีประวัติอย่างไรมีการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือไม่อย่างไรนะครับและมีการเก็บเงินให้กับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์จริงไหมในสมัยยุคของพลตำรวจเอกนะครับอ่า นะเอาว่ายุคสมัยของสองปีที่ผ่านมาแล้วกันผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันยุคของผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะมีผู้การก้อนคนเนี้ยมีการไปเก็บเงินให้กับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ไหมนะอันนี้นะครับแล้วก็สองมีการเก็บเงินให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตอนสมัยเป็นผู้การอยู่ที่นะครับตมสามจริงหรือไม่อย่างไรนะครับนะแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าตัวเองจริงหรือไม่อย่างไรอันนี้คือผมไม่ยืนยันนะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเสียงนะครับล่ำลือกันในวงการของ ตำรวจในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับต่อมามีคนหนึ่งเป็นรองผู้การได้เลื่อนตำแหน่งปีนี้เป็นผู้การของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ประวัติคนนี้ก็ไปดูได้เลยว่ามีการนะครับจับกุมนะครับอดีตสส อ่าไม่ใช่อดีตสสเป็นเป็นสส ชนภัทรนาคสุวรรณที่สนามบินนะครับแล้วก็มีการกล่าวหาว่าสสชนภัทรเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ซึ่งผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับ เนื่องจากว่าผมได้มีการร้องพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นนะครับนะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นนะครับ ว่ามีการล้มคดีของชนพัฒน์นาคสัวนะครับที่ อำเภอ หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็ที่โรงพักสภ.สงขลา พี่น้องประชาชน นะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมบาปกรรมหรือไม่นะครับนะผมอ่านให้ฟังนะครับตามที่นายอัจฉริยะได้ร้องเรียนต่อพลตำรวจต่อศักดิ์สุวิมลให้ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงชุดสืบสวนสอบสวนรองผู้บัญชาการภาคเก้ากับพวกที่รับผิดชอบสำนวนคดีเว็บพนันออนไลน์ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันกับพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายฟอกเงินเกี่ยวกับการดำเนินคดีของนายชนภัทรผู้ต้องหากับพวกมีการดำเนินการตามพยานหลักฐานหรือช่วยเหลือผู้ต้องหาหรือไม่จากการตรวจสอบพบว่ามีพันตำรวจตรีและร้อยตำรวจเอกซึ่งเป็นผู้กล่าวหาและเป็นพยานในคดีซึ่งเป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด พี ซี ที สี่ นะครับซึ่งมีพลตำรวจโทเป็นหัวหน้า ด้านปฏิบัติการและมีพลตำรวจเอกอ่ามีพลตำรวจตรีนะครับอ่าอีกท่านหนึ่งเป็นหัวหน้าชุดสี่และมีพันตำรวจเอกนะครับนะมีพันตำรวจเอก อีกท่านหนึ่งเป็นเป็นชุดที่สี่นั้นผู้กล่าวหาพันตำรวจตรีและร้อยตำรวจเอกนะครับได้มีการกลับคำให้การเป็นอันเป็นการช่วยเหลือนายชนภัทรและพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องในคดีนี้ต่อมาหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับ คณะพนักงานสอบสวนได้มีการตั้งกรรมการและเพราะว่าเป็นเรื่องจริงที่ผมมีการร้องเรียนไปจึงได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกับพันตำรวจตรีและร้อยตำรวจเอกนะครับร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบและส่งสำนวนให้ปปชปัจจุบันปปชส่งสำนวนกลับมาให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาทำการสอบสวนและมีการแจ้งข้อหากับพันตำรวจตรีกับพวกนะครับในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบในวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปัจจุบันคดีนี้ถูกดองไว้อยู่ที่สภ.เมืองสงขลา พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีของนายชนภัทรเกิดอาการเครียดเนื่องจากกลัวถูกผมดำเนินคดีได้ช็อกเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ผมจึงกราบเรียนคุณหญิง คุณหญิงอ้อนะครับว่า บุคคลที่คุณแดงดวงฤทัย นะครับสนับสนุนซึ่งอันนี้ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะเป็นการที่มีการคุยโม้โอ้อวดกันในวงการนะครับว่า มีแบ็คเป็นคุณแดงดวงฤทัยนะซึ่งเป็นเลขาคุณหญิงนะครับทำการสนับสนุนให้พวกนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโตไปดูประวัติได้เลยครับแต่ละคนนะว่ามีประวัติอย่างไรนะครับนะ คนที่เป็นผู้การเนี่ยอดีตเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่ กองปราบปรามนะครับมีประวัติในการทุจริตอย่างไรนะครับไปสืบสวนสอบสวนดูได้ที่ตอนอยู่กองปราบปรามพอมาอยู่นะครับนะอยู่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับปัจจุบันนี้นะครับทำอะไรอย่างไรที่สงขลาเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะผมก็ฝากนะครับว่าหากเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะว่ามีคุณแดงดวงฤทัยนะครับเข้าไปสนับสนุนหรือเป็น backup ในการโยกย้ายข้าราชการตำรวจให้คนพวกนี้ได้เลื่อนตำแหน่งจริงเนี่ยถือเป็นการแทรกแซงของนะครับ ฝ่ายการเมืองหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะครับต้องบอกก่อนเพราะเป็นสิ่งที่พวกนี้คุยโม้โอ้อวดในวงการตำรวจว่าคุณแดงดวงฤทัยนะ มีตัวตนอย่างไรผมก็ไม่เคยเจอนะผมก็ไม่เคยรู้จักด้วยแต่คนพวกนี้บอกว่าเป็นผู้สนับสนุนให้ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจคนเข้าเมืองได้รับการสนับสนุนเป็นนะครับผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ได้รับการสนับสนุนทั้งทีมเนี่ยเป็นผู้การอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะก็ฝากถึงนะครับคุณหญิงด้วยนะครับว่าช่วยตรวจสอบให้ด้วยนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่นะครับหากเป็นจริงก็ต้องนะครับช่วยตรวจสอบให้ด้วยว่ามีการสนับสนุนจริงไหมนะมีการได้รับผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยผมกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าได้ยินมาแล้วไม่สบายใจนะ ไม่รู้จะติดต่อคุณหญิงอย่างไรนะก็เลยต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อให้มีการตรวจสอบอย่างเป็นทางการเพื่อให้คุณหญิงนะครับได้ตรวจสอบนะว่าคุณแดงดวงฤทัยเนี่ยได้มีการสนับสนุนและใช้คุณหญิงเนี่ยชื่อคุณหญิงไปแอบอ้างหรือไม่อย่างไรนะครับตรวจสอบด้วยนะครับนะอันนี้ทั้งหมดนี้ผมไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตำรวจไซเบอร์และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับได้มีการคุยกันในวงการตำรวจนะซึ่งมีการพูดคุยกันกว้างขวางอย่างมากนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องที่นะครับเล่าให้ฟังนะ